สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเล็กอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเล็กก็มีรถนะคะ สวยๆมานำเสนอให้กับคนลูกค้าอีกเช่นเคยนะคะ ใครนะคะที่ตามหารถเก๋งอเนกประสงค์นะคะ ไว้ใช้งานนะคะ ต้องบอกว่ารถที่เล็กนำมาเสนอวันนี้นะคะ เป็นรถเก๋งยอดนิยมนะคะ ยอดฮิตที่ขายดีติดตลาดมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ วันนี้นะคะเล็กก็นำคันนี้เลยค่ะ มานำเสนอ HONDA Citty นะคะ อันนี้เป็นรุ่นตัว S ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ใครนะคะที่ตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ ผ่อนเบาๆนะคะ ราคาสบายกระเป๋า ราคาจับต้องได้นะคะ ต้องไม่พลาดกับคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะเป็นชิ้นเดียวนะคะ สีเทาแบบนี้เลย ตัดกับสัญลักษณ์ Honda นะคะ แบบโครเมียมนะคะทำให้หน้าของเขานะคะ ดูโดดเด่นขึ้นมาทันทีเลยนะคะ และมาพร้อมกับไฟส่องสว่างแบบ multi-reflector นะคะ คุณลูกค้าคะนี่เลยค่ะ ฝากระโปรงของเขานะคะ เพิ่มเส้นสายปราดเปรียวนะคะ มีความเป็นเอกลักษณ์ของ HONDA Citty ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับทางด้านหน้าของเขานะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปชมรอบๆคันกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าคันนี้นะคะจะมีออปชันอะไรนะคะ มาให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ ค่ะนี่เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นล้อนะคะ เดิมจากโรงงานเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ มาพร้อมยางใหม่นะคะ ขนาด 15 นิ้วค่ะ พร้อมใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ค่ะ และมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ติดมากับตัวรถเลยค่ะ กระจกของเขานะคะ กระจกมองข้างของเขานะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ มาพร้อมกับมือจับสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สีของเขานะคะ ไม่มีตำหนิค่ะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนนะคะ สวยมากๆเลยค่ะกับคันนี้ เพิ่มเส้นสายนะคะ อย่างที่บอกค่ะ มีความเป็นเอกลักษณ์ของ HONDA Citty นะคะ มีความขับขี่คล่องตัวค่ะ ใครที่ตามหารถเก๋งอเนกประสงค์นะคะ ขับขี่คล่องตัวเอาไว้ใช้งานนะคะ ใช้ในเมืองขับขี่แบบว่า ประหยัดน้ำมันนะคะ ต้องคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูรอบๆคันนะคะ ทางด้านท้ายของเขาเลยค่ะ นี่เลย ไฟท้ายของเขานะคะ ออกแบบมาให้รับกับตัวรถเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ มีขนาดที่ใหญ่นะคะ เวลาแตะเบรกนะคะ รถที่ตามมาทางด้านหลังนะคะ ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ คุณลูกค้าคะ คันนี้นะคะต้องบอกว่าตัวอักษรนะคะยังอยู่ครบค่ะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนกันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปชมภายในกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าคันนี้นะคะ เขาจะสวยขนาดไหนค่ะ ไปกันเลยค่ะ คันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นระบบควบคุมอัตโนมัติไฟฟ้าทั้งคันเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะมาในโทนสีครีมนะคะ ตัดกับคอนโซลสีดำนะคะ ต้องบอกว่าให้อารมณ์ของความอบอุ่นละมุนนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันก่อนเลยค่ะคอนโซลนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้าคุณลูกค้าค่ะและทางคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็มีพื้นที่ใช้สอยนะคะ มากพอสมควรเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่เป็นผู้หญิงนะคะ ก็จะชอบวางของกระจุกกระจิกเนาะตรงนี้สามารถตอบโจทย์คุณลูกค้าได้อย่างแน่นอนเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ แผงคอนโซลกลางของเขานะคะ ต้องบอกว่าใช้งานง่ายค่ะคุณลูกค้าค่ะ มีปุ่มรับสายนะคะ ตรงนี้เลยและยังมีช่อง AUX นะคะ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะคะ ฟังเพลงได้นะคะ ช่วยเพิ่มความสุขให้กับทุกการเดินทางกันเลยค่ะคุณลูกค้า และตรงนี้นะคะถัดมาค่ะ มีระบบไล่ฝ้าทางด้านหลังด้วยนะคะ และยังมาพร้อมกับช่องเสียบสายชาร์จโทรศัพท์นะคะ มีช่องเสียบ USB ให้ด้วยค่ะคุณลูกค้า ครบครันมากๆเลยนะคะกับ HONDA Citty คันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์แบบออโต้ค่ะ และพวงมาลัยของเขานะคะ เป็นแบบ 3 ก้านทรงสปอร์ตค่ะเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนค่ะคุณลูกค้าค่ะ และ HONDA Citty คันนี้นะคะ มีปุ่มช่วยลดอัตราการเร่งของเครื่องยนต์นะคะ ปุ่มนี้เลยค่ะ Econ นะคะ อันนี้นะคะเหมาะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ขับรถในระยะทางไกลๆยาวๆนะคะ แบบทางตรงนะคะ จะช่วยประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นค่ะคุณลูกค้าค่ะ และยังมีปุ่มนะคะ อันนี้กันลื่นค่ะคุณลูกค้า เวลาที่สภาพอากาศนะคะ ฝนตกนะคะ ก็สามารถกดปุ่มนี้นะคะ ช่วยชะลอการลื่นได้ด้วยค่ะคุณลูกค้า ถัดมาเบาะนั่งของเขานะคะ ต้องบอกว่าเบาะเขานะคะ เป็นเบาะผ้าค่ะ สีครีมนะคะกำมะหยี่ต้องบอกว่านุ่มมากๆเลยค่ะคุณลูกค้า เดินทางใกล้หรือไกลนะคะ นั่งสบายมากๆ ไม่มีปวดหลังอย่างแน่นอนค่ะ และจุดเด่นของเขานะคะ นี่เลยค่ะ ช่องวางของนะคะ จะมีให้มากพอสมควรเลยค่ะ เพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนค่ะคุณลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะต้องบอกว่าระบบแอร์นะคะ เย็นมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเรานะคะไปชมภายในห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ จ๊ะเอ๋ ภายในห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้าสีครีมกำมะหยี่เช่นเดียวกันนะคะคุณลูกค้า และมีระบบความปลอดภัยนะคะ เข็มขัดนิรภัยทุกจุดเลยค่ะ และยังเพิ่มพื้นที่การใช้สอยทางด้านหลังนะคะ ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ วางของได้นะคะ มากมายเลย เดี๋ยวเราไปดูทางด้านท้ายของเขากันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าจะกว้างขนาดไหนนะคะ ทางด้านฝากระโปรงท้ายของเขานะคะ ต้องบอกว่ากว้างมากๆเลยค่ะ พื้นที่การใช้สอยนะคะ มากขึ้นค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะ กับคนที่มีสัมภาระเยอะๆนะคะ คันนี้นะคะ ตอบโจทย์กับคุณลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะ และคันนี้นะคะเขายังมาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะ นี่เลยค่ะคุณลูกค้า ยางอะไหล่นะคะ เวลาลูกค้าเกิดอุบัติเหตุนะคะ เล็กๆน้อยๆยางรั่วยางแตกนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Honda City รุ่นตัว S คันนี้นะคะ ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะ ใครได้ไปนะคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาดูแลดีมากๆเลยค่ะคุณลูกค้า ช่วงล่างแน่นนะคะ ยางใหม่นะคะ พร้อมใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ใครนะคะที่สนใจนะคะ ตามหารุ่นนี้อยู่ทักเล็กมาได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นทางหน้าจอนะคะ หรือว่าจะ add ID Line Official ของบริษัทก็ได้ค่ะ เล็กพร้อมดูแลและยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะ เล็กขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ